สวัสดีครับ คลิปนี้เราให้ดูพลอย หลังเบี้ยนะครับพลอยหลังเบี้ยเป็นพลอย เอ่อ แท้นะครับ เป็นพลอยแท้ขนาดเล็ก ท่านสนใจก็โทรคุยได้นะครับพลอยหลังเบี้ยขนาดเล็ก โดยมากจะไม่ค่อยมีช่างทำนะเราก็อยู่ ในเมืองจันทร์นะครับ ก็พอรู้จักช่างหลาย ที่นะครับ พอที่จะ รับทำออเดอร์ได้นะครับ ตามที่ท่านต้องการ ครับเราอยู่ในแหล่งพลอย แต่ถ้าอยู่นอกแหล่งก็คงจะหา วัตถุดิบยาก แล้วก็จะหา ไซส์ขนาดที่ต้องการนี่ ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ แต่เรา ทำธุรกิจเรื่องพลอยเนี่ย เรื่องพลอยเราป้อนให้นะครับ ท่านหาการตลาดมา ท่านจัดการเรื่องการตลาด เราเป็นฝ่ายผลิตนะครับ ฝ่ายผลิตพลอยแท้ให้ท่าน ท่านต้องท่านมีทุน แต่อยากจะทำธุรกิจ โดยไม่เหนื่อยนะครับ เรา จะทำให้ สำเร็จรูป แล้วท่านก็ไปหาตลาด ไม่ต้องไปหาพลอย ไม่ต้องไปศึกษาเรื่องพลอยแท้พลอยเทียมเป็นอย่างไร เราการันตีให้นะครับ เราการันตีให้ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจนะเจย หรือร้านเจเจมจันทร์ จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นตัวแทน เรื่องพลอย แท้ ทุกชนิดนะครับ พลอยเทียมเราไม่ขายนะครับ เราจะขายแต่ พลอยแท้ๆครับ เป้าหมายของเรา ก็จะขายตรงต่อลูกค้า ขายต่อลูกค้าโดยตรงครับ เป้าหมาย สนใจก็โทรคุยได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ร้านเจเจมจันหรือ jnachey นะครับ พลอยที่เราคัดนี่ครับ มีหลายไซส์ หลายขนาดนะครับ